สูตรนี้แก้เจ็บคอ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำยังไงกันบ้าง ตอนนี้มะนาวแพงมาก คือถ้าดูรวยดูสวยมะนาวแปดบาทนะคะ ตอนนี้มะนาวแปดบาทเลย ซื้อมะนาว <laughs> สั่งน้องห้าลูกน้องบอกว่าดูรวยจังเลยพี่ เอามาสามลูกพอนะคะ ใช้แค่ลูกเดียว อันนี้จะเป็นสูตรแก้เจ็บคอนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเทส่วนผสมนะคะ เราจะใช้อันนี้ตัวต้องสี่สิบดีกรีนะคะ มาบเข้าไปครึ่งแก้วนะคะ แล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึง
เจ็ดสามสิบแล้ว
ใส่เกลือนิดนึงนะคะ อันนี้อ่ะใส่เกลือนิดนึงแล้วก็ ใส่โซดา
เหมือน
ใส่โซดา อ่า แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็บีบมะนาว
เหมือนเหมือนเหมือนซีอิ๊วแล้วก็
ปุ๊บเข้าไปปุ๊บแล้วก็ทำอย่างนี้ค่ะ ปิดฝาให้แน่นนะ ปิดฝาให้แน่น ปั๊บเขาให้แล้วก็ซด แล้วก็ซด
ทำมุก
เปลือกก็ทิ้งไม่ได้แปดบาท แดกกันเปลือก อือหือ
แม่กินต้น
อันนี้จะเป็นสูตรแก้เจ็บคอ
แม่กินต้นน้ำได้ไหมอ่ะ
เสมหะอะไรเงี้ย ฮะ
กินต้นน้ำ
กินมะนาว มันแปดบาทนะลูก มันแปดบาท เปลือกนี่ก็ทิ้งไม่ได้ รู้เปล่า เรามาใช้กันดู ไม่เมาแน่ กินแก้วเดียวนะ แต่ถ้ากินหมดขวดอะไม่เหลือ